สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dante's Inferno กันอีกแล้วนะครับผมมาต่อกัน part 3เลย ตอนนี้เราอยู่ใน Limbo ไปไหนวะ เอ้ย อยากกระตุกสิ อันนี้ อ่ะ ลงไป ในนี้เราน่าจะอยู่ทางเข้านรกนะ แต่เราต้องไปไหน โดดลงนี้ป่ะ โอเค ตรงนี้ เลือด เอ๊ะ ตรงนั้นมันไปได้ปะ น่าจะโดดไปไม่ได้ อ่ะ ฟันได้เหรอเอาเสร็จ เอาดิ ทำลายมันลงไป เฮ้ย มีชั้นเหรอ
Divine power made me
พลังแห่งบาปของเจ้า
eternal.
เป็นชั่วนิรันดร์ตลอดกาล
I endure.
เฮ้อ พูดมากนะมึง หัวขาดแล้วมึงยังพูดได้อีกนะสัตว์ พูดมากฟันแม่ง มันยังไม่ตายเหรอ เออ ก็แง่แล้ว มันอยู่ในนรก มันจะตายได้ไง เราต้องไปไหน เอ้า เวรกรรม เฮ้ย เจอเฉย เกียร์เอ้ย เอ้ย ตับ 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 ควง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  ลบ ลบ มานี่นะ มึง เปิดมาก็บวกกันเลย ซัด ซัด ทิม ลงไปงาม ตายยากวะ เฮ้ย กลายแพ้ยากนะ อ้าว หนักมือนะ โอ้ หนักมือไปหน่อยโทษที ยังไม่ได้จับเฉือนเลย มา เปิดประตูดีกว่า ประตูอยู่ตรงนี้ เปิดประตู ทำไมเสียงมันโหยหวนอย่างวะ เสียงมันเด็กเลยอ่ะ โอ้ โอ้ โร อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ เด็กนรกของแท้ ไอ้เหี้ยเด็กนรก เฮ้ย โอ้โห ดิบมาก ไอ้เหี้ย แม่งดิบกว่า God of War God of War นี่คิดว่าดิบแล้ว ไอ้แม่งดิบกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย พุ่งไป เออ นั่นแหละ ซับ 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 ซับลงไป เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มาจากไหนอ่ะ สยองอ่ะ เฮ้ย จับเฉือนก่อน เอ้ย ลบ ลบก่อน โอ้โห มาจากไหนวะเนี่ย โอ้ย ไอ้เหี้ยเยอะไปแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห เด็กนรกแท้ ทุบ ทุบ อ่ะทุบไม่ได้ทุ่มทุ่มทุ่มลงไป ทุ่มลงไปเออนั่นแหละสวย ตบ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  เออนั่นแหละหลบกลิ้ง อ้อเวหมด โกเวไม่ได้แล้ว ต้องเคลียร์เด็กเอ้ย เอ้ย โอ้ยตายเยอะ โอ้โห เปิดมาก็เจอเด็กแล้ว แบบงงๆเลย เติมเลือดก่อน โอเค เติมไปไหนขอสำรวจดิ ไปไม่ได้ด้วย ไอ้จุด save ว่ะ ยังไม่ต้อง save ของข้างบนก่อน อ๋อ เราจะรู้ไหมเนี่ยว่าทางไหนมันฟาร์มได้ทางไหนฟาร์มไม่ได้ ลบก่อนลบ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 โอ้ยติดเหี้ยอะไร ทุ่มทุ่มทุ่มลงไป ทิ่มลงไปสวยทิ่มฟันฟันลบ เอ้ย แต่พวกนี้แม่งโคตรเยอะเลย หยุดเหรอ หยุดเหรอ ไอตรงนี้คือทางไปเลยเนี่ย ข้างบนน่าจะมีของให้เก็บ คิดนะ คิดว่านะ เฮ้ยลบ 1 2 3ทุ่มมันลงไปนั่นแหละหันเฉือนจับ เฉือนคอ เอาให้แตกเอาให้แตกนั่นแหละดีมาก มามันอย่างเดียวเอ้ย จริงด้วยข้างบนมีของ ไวเลนส์ อันนี้มีของปะจำไม่ได้ว่ามีของปะ หรือมันเป็นทางไปวะ เฮ้ยกลัวเป็นทางไปอ่ะ เออว่ะมันเป็นทางไปนี่ว่ะเดี๋ยวผมไว้เก็บของกัน นิดนึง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  นิดนึง ก่อนไป ผมไม่ชัวร์ไงเพราะว่า เดี๋ยว เพราะว่าผมจำได้ว่าตรงนี้มันเป็นเหมือน อะไรเหมือนเป็นทางไปอ่ะขึ้นข้างบนนะ อันนี้น่าจะเป็นทางที่แบบว่าเอาไว้ฟาร์มของปะ ผมก็ไม่ชัวร์ เพราะมันนานมากแล้วอ่ะผมเล่นไม่เคยจบไง ตรงนี้ปะ ตรงนี้ไว้ฟาร์ม ใช่ไหม ใช่แต่เว้ยไม่พอ งัดประตู เปิด ดีมาก ตรงนี้ไว้ฟาร์มของ เฮ้ยก็จับสิ
I am no better than the divine light
ไปคืนสวรรค์ไม่ต้องพูด
of justice.
เออมันดีมากโอเคเวล2แล้ว ลัสนี่มันเหมือนแปลว่าบาปปะ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน โอ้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 มึงจะกระตุกอะไร ผมว่าจะอัพ skill กางเขนหน่อยนะ อัพไปเลยเวล2เอาให้มันปัดได้เยอะๆชาร์จได้หมดตัวแล้ว หมดตัวแล้วยังไม่ได้ฟังเคียวเลย อันนี้ควงได้ อันนี้ทุ่มได้ ยังไม่ต้องใช้นะตอนนี้ ใช้กางเขนให้คุ้มก่อน ไป วิ่งไปยาวๆ กลับไปทางเดิมที่จากมา เฮ้ย พูดอะไร โอเคเปิดประตู งัดไปเย้ เย้มาทางนี้ เฮ้ยมันพังได้ดิ พังเอาเงินก่อน หลักสูตรกอร์วอ101พังนั่นแหละสวย พัง นั่นแหละมาก ตรงนี้โอ้จุด save ว่ะ ยังไม่ต้อง save มีประตูตรงนี้แต่โดนดักว่ะ โอ้ มาไม่หยุดไม่หย่อนเลย ปัดปัดปัด ปัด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 โอ้หลบ โอ้ไม่ทันเฮ้ย ก็บล็อกเอ้ยนั่นแหละสวย เอ้ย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 ลบไม่ทันว่ะ เอ้ย ลบโอ้ยแม่ง บล็อกนั่นแหละ เฉือนนั่นแหละสวย1 2 3ลบ1 2ลบ1 2 3เอ้ย เอ้ยบล็อก แม่งเอ้ยเอ้ย ลบ1 2 3 4ปัด เอ้ย กดสี่เหลี่ยมมากูเฉือนคองเลย เอ้ยงัดงัดไปเงี้ยฮู้ฮู้ นั่นแหละดีมากตบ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 นั่นแหละ ตบตบตบไปแล้วยุ่งไปแล้วยุ่ง กดสี่เหลี่ยมมา มึงจะมาแล้วนะดูเชของานคองเลย เอาที่นั่นแหละสวยเอ้ยเอ้ยลุงลุงลุง อย่าบักอย่าบักอย่าบัก เอาให้หมดเอาให้หมดนั่นแหละไปเด็กนรก ไปตายใส่ตุด เดี๋ยวขอกลับไปทางเดิมก่อน เพื่อ หายความสงสัย ไอตัวนี้ยังไปไม่ได้ เออมันยังไปไม่ได้ว่ะ เออว่ะไปไม่ได้ว่ะ ต้องกลับไป ตะกี้ ช่างโง่เขลา ไม่รู้มันแปลว่าอะไรบางคำที่ผมก็ไม่ ช่ำขนาดนั้น Violence ที่นี่ที่ไหนเวอร์จิล
In this place reside pagan souls and honored names which resound in your life above.
เหมือนเป็นอะไรเกี่ยวกับความเจ็บปวดปะ
Though denied paradise, they dwell distinguished from the manner of the rest.
ไม่ชัวร์ อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน เดี๋ยวผมก็ไปหาข้อมูลที่หลัง ยังไม่ได้ไปหาข้อมูลเลย ครับซี
The legendary Kurd who reclaimed the holy city, from whom even the brave Lionheart could not wrest it back.
กลับมา ที่ แฟนแรกอีกแล้ว ย่าโว้คนดิบเลย
The forces of Saladin are routed.
การฆ่าคนนั้นมันจะทำให้บาปหรือไม่ ไม่รู้
Dante, do you hear me?
ดันเต้
We have taken the city.
ดันเต้ ได้ยินไหม Do you hear me? Do you hear me? Do you hear me แปลว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว <laughs> บางศัพท์นี่ผมก็ลืมไปหมดแล้วอ่ะ โอเค ปลด ข้ามสะพานไป อ๋อโหน <laughs> เฮ้ยมันโหนได้ว่ะเย็ดเคอย่างกอนวอ อันนี้มันคือตัวอะไรวะ มันเป็นเหมือนบาปสักบาปหนึ่งป่ะ แต่ยังไม่เซฟ จะลองไปซึ่งหน้าก่อนมันคือตัวอะไร โอ้ยได้โปรด โอ้ยอย่าทำผมเลย
Suicide.
ฆ่าตัวตาย โดนปั่น เดี๋ยว กลิ่นมันคุ้นๆ
Who comes into my house of pain?
เจ้ากล้ามา บ้านอย่างนี้เลยเจ้ากล้ามา ในบ้านอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยยอดรักข้าอยู่ไหน กลิ่น
I smell only a traitor.
กลิ่นนี่เจ้ายังไม่ตาย
Glutton.
แต่กลิ่นมันกลิ่นเหมือนฆาตกร
Murderer. Sniff again!
เฮ้ย กูจะทำให้มึงเจ็บ
How dare you presume to speak with the judge of the dead?
ปวดอีกครั้งหนึ่ง แกมันจะโสหังยิ่งนัก หลบก่อนอ้อหลบ อ้อฟัก อ้อ หลบ หลบ เดี๋ยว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  โอเคหลบหลบมันหลบมัน ฟันฟันฟันมันระคายเคืองมั้ยเนี่ย โอ้ เฮ้ยมันระคายเคืองไหมเนี่ย เอ้ยลบนั่นแหละ สับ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 เออ ทุ่มลงไปเออนั่นแหละแม่งเอ้ย เดี๋ยวมาสู้ไงวะ อ๋อแบบ เออนั่นแหละสับ เอ้ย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  โอ้ เอ้ยเอ้ยลบ เฮ้ยเออเข้าว่ะ คิดว่าตอนแรกฟันแล้วไม่เข้า ทำไงอ่ะ อ๋อ นี่เหรอ โอเคพอเข้าใจแล้ว โอ้หลบ นั่นแหละหลบโอเคหลบ ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6โอ้โหลบได้เรื่อยๆเลย แค่นี้ขี้คลี่ อ๋อแสดงว่าเราต้องไปทางเสาแน่เลย ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ว่ะต้องฆ่ามันโอ้ยเหี้ย สับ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  ลบนั่นแหละโอ้เหี้ย สับฟันฟันฟันไม่เข้า เฮ้ยฟันไม่เข้าได้ไงวะ เดี๋ยวไม้ตบยุงด้วย ไม้ตบยุงเอ้ยไม่โอ้เหี้ย ฟัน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  มันรู้สึกระคายเคือง เฮ้ย เออนั่นแหละมดกัดมดกัด เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอ้ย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  เฮ้ยไม่รู้สึกระคายเคืองเลยเหรอ โห มึงมัน รู้สึกอะไรบ้างเนี่ยคันบ้างไหม ตีเวลาฮิตยังไม่เจ็บเลย ตีเวลาฮิตยังไม่เข้าโอ้ยเหี้ย เออนั่นแหละลบ โอเคสบายแล้ว นั่นแหละ ควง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  จะตายแล้ว เฮ้ยมันยังไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ เออ1 2 3 4ทุ่มลงไป นั่นแหละสวย ตบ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  เอามา มาเอาเชี่ยมึงเรียกลูกน้องเชี่ย สู้ไม่ได้ดีกว่า เฮ้ย มานี่เออ กูขอเลื่อนหน่อย ขอหน่อย ขอเลื่อนหน่อยนั่นแหละมานี่นี่นั่นแหละสวย จับสี่เหลี่ยมเฉือนคอทีละตัวมานี่เลย มานี่ แม่ง ฤทธิ์มึงเยอะมากเลย อ่ะหลบหลบเดิมหลบเหมือนเดิมหลบเดิมหลบหลบ หลบ หลบ แค่นี้ง่ายๆ โอ้โห บอกเลยว่าขี้ มานี่มานี่มานี่ โอ้ยเหี้ยโดนแน่วะ เออนั่นแหละหลบได้ เออ มาดิเออนั่นแหละถึงทางไหม เสียบมือสามเหลี่ยม เอามาสี่เหลี่ยมไม่ทัน โอ้ย ตายไหมเนี่ยอย่า ลบ ลบเดี๋ยวไม่ก่อนเอาไปก่อนเลื่อนเลยนิดเดียวแล้ว โอ้ยอย่าตายเออตาย fuck first date first date first date ของแท้ เออลบ ลบ โอเคลบ ลบ ลบลบ ลบ ลบ โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยเอ้ยลบนั่นแหละสวย สับสับ สับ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  โอ้แม่ง เฮ้ยไม่เจ็บหน่อยเหรอไม่คันไม่เคืองอะไรเลยเหรอ ทิ่มมาลงไป เออ ลบ เออจ้าเออเออเออ เออเฮ้ยโอ้โหไม่คันเลยเหรอ ลบ เอ้ยนั่นแหละลบลบ โอเค ฟันฟันฟันโอ้ยเหี้ย เออลบ ลบ ลบ โอ้โห ยังให้กูเล่นอีกเหรอ เฮ้ยลงมา โอเค ปีนขึ้นไป pattern เดิมตบตบ ลบ เอ้ยแม่งเลย เออนั่นแหละเอ้ยเฮ้ย มี damage ไปกลับด้วยเหรอ เออ โอ้โห มีหลายรอบเออนั่นแหละร้องไห้ไว้สัตว์ เออเจ็บหน้าที่มึง มานี่ดิขอฟันท้องหน่อย เอ้ย เอ้ยเฮ้ย มา นี่หลบ หลบนะนั่นแหละ ขี้ แค่นี้สบายหรืออ้าวมาดิเอาให้คุ้มเอาให้คุ้มเลยเอาให้คุ้มเลยแทงเข้าไป อ่ะเกาะเหมือนเดิม มันจะน่ารำคาญตรงนี้ โอเคกูรู้ไต่แล้ว โอ้ยเชี่ยโดนแล้ววะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยลบโอ้เหี้ย ตบตบ ตบตบ เอาพุ่งไปเอา อ่ะเอาให้หมดเอาให้หมด นั่นแหละสวย สับสับ เฮ้ย ไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ เฮ้ย เอาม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 า มา เอาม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 าให้หมด เอ้ยมา ทิ่มลงไป มาขอเลื่อนหน่อยนั่นแหละมานี่ เอาให้คุ้ม นั่นแหละสวย ฟันเข้าไหมไม่เข้า <laughs> มึงนี่มันยังไงกันเนี่ย โอเควนไป มา เอ้ยหลบ หมาหลบ สบายสบาย หมาจับเสร็จกู หมานี่นี่ อ้าวมากูแก้มือรอบสองสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมไม่ทันโอ้โห เฮ้ยมือล่ามไปกดสามเหลี่ยมอีกแล้ว เอ้ย อ่ะ มา นั่นแหละหลบ นั่นแหละหลบไป อ้าวนั่นแหละมา กูขอแก้มืออีกรอบนึง สี่ไอ้สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม มึงไม่มีตากูก็ควักให้ ร้องทรมานทรมาน นั่นแหละชอบเนี่ยมึงชอบใช่ไหมทรมานเนี่ยฟันเอาให้ยับเอายับ เอ้ย มันวนอีกรอบไหม เฮ้ยโอเค เอ้ากินตับเด็กนั่นแหละอ๋อ level up ไปแล้วขั้น3แล้วขอบคุณมากครับ เดี๋ยว กินตับเด็กก่อน นั่นแหละกินตับเด็กไป เฮ้ย มานี่เดี๋ยวไอ้บาโฟ1 1ลบ1 2ลบ มานี่มานี่ เออ เออ เออเออลบลบลบ นั่นแหละสวย มา นี่เลยกูขอเฉือนคอหน่อย มา เหลือมึงกับโกแล้ว หมดกองยัง โอ้โห โอ้โห มานี่ โอ้โห ไม่ได้แดก เฮ้ยจับ มันพ่นขี้ปากแล้วเฮ้ยจงพ่นขี้ปากทำไมวะฮะพ่นขี้ปากทำไมวะตาก็ไม่มีอยู่แล้วถอย เอ้ย ฟันหน้าฟัน ทิ่มลงไป เฮ้ย ไม่รู้สึกไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ ลบนั่นแหละฟันฟันฟัน ทิ่มลงไปฟัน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 หน้าลบ เออเออนั่นแหละสวย มา โอ้ยไม่ทัน เอ้ยกดพลาดเว้น โอ้ย โอ้ แม่งนะตาย เอาใหม่ โอ้ย สู้ยากสู้เย็นจังวะ โอ้โหเสียเวลามึงไหมเนี่ย เอามา กดสามเหลี่ยมเอ้ยไม่ใช่กด R โอเค1 2 3 4เอ้า ฟันฟันไป ฟันฟัน เออลบ เอาให้คุ้มเอาฟันหน้าไปเอาให้หน้าแหก เอาฟันไปเอาให้หน้าแหกเออนั่นแหละ ทีนี้กูรู้ไต่มึงแล้วมึงเสร็จกูแน่ไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้หน้าประจวบ ไอ้ปลาไหล ตาไม่มีก็ยังเถอะทำเสือกซ่าอีก ลบ ลบก่อน ลบก่อน ลบลบไปลบไปลบไป โอ้ เอาให้หมด อ่ะคนขี้ปากไปอ่ะสับสับสับ สับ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  สับ เออ ทุ่มทุ่มทุ่มลงไป เอาแม่งลง เฮ้ยโอ๊ยแม่ง อ่ะ สับสับสับลบ โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ย อ่ะ เออนั่นแหละสวยปาดหน้าไว้เออนั่นแหละ ทรมานไปสิร้องไปเออ กูจะได้ผ่านตรงนี้แบบไวสักที เอามาดิ เอาปั่นหน่อย ปั่นปั่นปั่นหน่อยปั่นหน่อย จับมาเฉือนเออนั่นแหละ ปั่นปั่นปั่น ไปสบายและ easy ง่ายๆลบ ลบ ลบ ลบค่ะโอ้ยขี้ขี้โอ้โหทิปมามึงก็ไม่โดนหรอก โตเล็กแค่นี้มึงยังทิปไม่โดนเลย โอ้โห โอ้หลบ มานี่มานี่มานี่ มามา วู้ฮู้ ไม่ได้กินบอกเลย เอาง่ายๆโอ้ยเชี่ยโดนได้ไงวะ เอามา เฮ้ยแกอยู่ไหน อยู่นี่ไง สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ฟักแม่งมา สับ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 อ้าวประเคนไป เอาลุย ลุยมันไป อ่ะพอ แค่นี้ รอ รอไม่ต้องรอแล้ว กินตับเด็กหน่อย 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 ดีมาก นั่นแหละฟัน บล็อกมานี่มานี่มา มานี่มา ไอ้บาฟอไอ้บาฟอเม็ดบาฟอเม็ดมืดไอ้บาฟอเม็ดดำมานี่มา ไม่กูเฉือนหน่อยดิ มาตับตับตับ ตับ เฮ้ย ไม่หมดไม่หมดไม่สิ้นว่ะ มา โอ้ยเหี้ยเอ้ยโดนสับ โอ้โหไม่หมดไม่หมดไม่สิ้น เอ้ยลบโอ้โหขี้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  เอ้ยเดี๋ยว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 จับสี่เหลี่ยมก่อน เจ้าเลือดเอ้ยเฉือนคอเฉือน อับสักที อับไปรอบหนึ่งแล้ว มา โอ้ยเหี้ยโดนแน่วะ มาเนี่ย นั่นแหละไม่ได้กิน มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยลบ คนขี้ปากไป คนขี้ปากไป ฟันฟันอ้าวซับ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 โค้ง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 โอ้ยแม่ง เอ้ย เอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่ง มานี่อันนี้ เอาให้มันเจ็บได้ไหมเนี่ย เอามาเอา รวบรวบโอ้ เออนั่นแหละสวย มาเล่นดีๆสามเหลี่ยมกระชากมันมาสี่เหลี่ยม มา โอ้ ปั่น โอ้รัวๆโอ้รัว มาปั่นแม่งเลยโห โคตรโหดเลย เฮ้ยเคโหดจริง โอ้ โอ้เอาเหนื่อยเลย เฮ้ยมันตัดมาห้วนๆอย่างนี้เลยเหรอ อ้าวแล้ว ทางไปทางไหน โอเค โอเคเดี๋ยว save ก่อนโอเคอย่าลืม โอเคเดี๋ยวผมตัด part เพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมชอบกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผมไว้เจอกัน